สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซลาร์เซลล์ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้กับช่อง Power My Solar Cell นะครับ มาเจอกันอีกแล้ว
Duh.
กับคลิปก่อนๆที่ผมทำนะครับ ก็เป็นการใช้งานแบบบ้านๆนะครับ คือใช้ ไดโอดชาร์จมากนะครับ แล้วก็ตัว charger ที่เป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ สำหรับตัว charger ที่เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็เป็นการชาร์จแบบชาร์จตรงนะครับ ก็ กระแสมาเท่าไหร่ก็ชาร์จเท่านั้นนะครับ ไม่มีการปรับกระแสการชาร์จ ให้เพิ่มขึ้นหรือมากกว่าเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเสนอ อุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ เพิ่งได้มา หนึ่งตัวนะครับ วันนี้สั่งไว้น่าจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็จะมา สอนวิธีตั้งค่านะครับสำหรับเจ้าตัว charger ที่เป็นชนิดของ mppt นะครับ เพื่อนๆอาจจะรู้นะครับว่า mppt ก็คือการชาร์จที่ ได้กระแสที่เยอะนะครับ ก็คือเอาโวลต์มาช่วยเพิ่มกระแสในการชาร์จนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะเสนอเกี่ยวกับการตั้งค่าก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็วิธีต่อว่า ยังไงนะครับ แล้วก็วิธีวัดค่านะครับว่า มันได้กระแสแอมป์เท่าไหร่นะครับ
Oh, come on.
เดี๋ยวติดตั้งให้เรียบร้อยจะมาทำอีกคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว เป็นตัว charger ที่เป็นรุ่น mppt นะครับ ที่ ใช้กันแพร่หลายนะครับ ยอดนิยมเลยนะครับ รุ่นนี้ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แล้วก็อุปกรณ์มันทนด้วยนะครับ ใช้งานค่อนข้างดีนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีตัวพัดลมระบาย ความร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้ผมก็ลองมาวางกับพื้นนะครับ แล้วก็ลองมา test ก่อนนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ได้กระแสเท่าไหร่นะครับ test เบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าเราจะตั้งค่ายังไงนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น PowMr นะครับ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะมี เขียนว่า mppt นะครับ Solar Charger Controller นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราจะมีคู่มือไว้ดูประกอบด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ มาตั้งค่าให้เพื่อนดูเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ต่อกับแบตเตอรี่เข้าแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก่อนที่จะมาตั้งค่านะครับ ให้เพื่อนต่อไฟไปที่ ขั้วแบตบวกนะครับ กับแบตลบนะครับ ต่อแบตเตอรี่ก่อนนะครับ บวกกับลบให้ถูกนะครับ ว่าขั้วไหนนะครับ ถ้าเราใช้ ยี่สิบสี่ เราก็เอาแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเราใช้ สิบสอง โวลต์เราก็ต่อ สิบสอง โวลต์เข้าไปนะครับ ตอนตั้งค่านะครับ ให้เพื่อนๆต่อแค่แบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องต่อ อ่าตัว ไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์ถ้าเราต่อไว้ก็ off ก่อนนะครับ แต่ที่จริงก็ ตั้งได้นะครับ ขณะจ่ายไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์แต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้กระแสมันกระชากครับ ระหว่างเราตั้งค่านะครับ เราก็ควรต่อแต่แบตนะครับ
Dude, crap!
อันนี้เดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ของ ตัวโซลาร์เซลล์ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูตุ่มนะครับ ตุ่มใช้งานก็จะมีอยู่สี่ตุ่มนะครับ ตุ่มแรกก็เป็นตุ่มโปรแกรมนะครับ อี เอส ซี นะครับ ตัวนี้ แล้วก็หรือ Escape นะครับ โปรแกรม กับ Escape นะครับ แล้วก็ตุ่มลูกศรขึ้น ลูกศรลงนะครับ แล้วก็ตุ่ม Enter นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆกดตุ่มที่โปรแกรมนะครับ ถ้าเรากดทีแรกเลย มันจะโชว์ status ว่า โวลต์นะครับ โวลต์ชาร์จเท่าไหร่นะครับ กี่โวลต์ แล้วก็กี่วัตต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ on แผง อ่านี่ครับ จะได้ไป test ไปด้วยนะครับ พอเรากดเป็นหนึ่งครั้งครับ มันก็จะขึ้นว่าตอนนี้แผงมากี่โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็มา ยี่สิบสาม โวลต์นะครับ แล้วก็ชาร์จอยู่ที่ แปดสิบหก วัตต์นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนลองกดลูกศรขึ้นทีนะครับ ก็จะเปลี่ยน status เป็น ตัวนี้เป็นโวลต์นะครับของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ชาร์จอยู่ที่ ห้าจุดห้า แอมป์นะครับ ก็สองตุ่มนี้คือไปดู status นะครับ ถ้ากดแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆกด ตัวนี้นะครับ อีกทีนะครับ ก็จะเข้าไปโหมดที่ อ่า ดี ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สำหรับการตั้งค่าครับ ก็จะมี ดี ศูนย์ ศูนย์ ถึง ดี ศูนย์ สี่ นะครับ ในการตั้งค่านะครับ ก็จะมีง่ายๆคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะมีอยู่ห้าโหมดนะครับ ก็ตั้งค่าแค่ห้าโหมดนะครับ ง่ายๆนะครับ รุ่นนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ผมก็เคยไปติดตั้งมานะครับ ถ้าเรามาต่อใช้งานเลย มันก็จะเป็นอัตโนมัติที่ตั้งไว้นะครับ อย่างเช่นเราต่อ ระบบ สิบสอง เข้านะครับ มันก็จะ คำนวณว่าเป็นระบบ สิบสอง เข้าอยู่นะครับ มันก็จะทำงานตามระบบ สิบสอง นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาตั้งค่านะครับ ทุกครั้งนะครับ เพราะว่า บางทีเราใช้แบตเตอรี่ไม่เหมือนกันนะครับ ว่าโวลต์เท่าไหร่นะครับ อย่างเราใช้อ่าอย่างผมก็ใช้เป็นแบตเตอรี่กรดนะครับ ตอนนี้ หรือแบตเตอรี่น้ำนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้แบตเตอรี่ที่เป็นเจลหรือเป็นลิเธียมนะครับ ก็เราจะได้ตั้งโวลต์ควบคุมมันให้ ทำงานได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวก็เกิดปัญหาแบตบวมโวลต์เกินอะไรอีกนะครับผม อันดับแรกนะครับ ดี ศูนย์ ศูนย์ คืออะไรนะครับ ดี ศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้จะเป็นตัว ตั้ง output นะครับก็คือไฟสัญญาณ output ตัวนี้นะครับ มันจะมี output บวกกับ output ลบนะครับ ว่า เราจะให้ออก ทำงานกี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ ศูนย์ ศูนย์ ชั่วโมงก็คือ ไม่ให้ output ตัวนี้ออกนะครับ ใช้งานนะครับ ก็คือเราสามารถเอา output ตัวนี้ไปต่อกับหลอดไฟ หรือไปต่ออุปกรณ์กลางคืนนะครับ พอมืดมาก็ให้มันเปิดนะครับ ใช้งาน output ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าใหม่นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการปรับตั้งก็ให้กดปุ่ม enter ทีนะครับ ก็จะกระพริบ ทาง แสดงผลทางด้านขวามือนะครับ พอเรากดขึ้นลงมันก็จะบวกให้นะครับ ว่าเราจะให้ตัว output ทำงานกี่ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะนับเป็นชั่วโมงนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เลือก ยี่สิบสี่ นะครับ ครับ สมมติเราเลือก ยี่สิบสี่ ไว้นะครับ เราก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะหยุดกระพริบนะครับ ก็คือเราตั้งค่าแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปตั้งในโหมดต่อไปนะครับ คือ ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ กดลูกศรขึ้น ดี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ โวลต์ตัวนี้จะเป็นโวลต์ที่บอกว่า โวลต์ลอยของแบตเตอรี่นะครับ ก็หมายถึงว่า แบตเตอรี่โวลต์ลอยปกตินะครับ ก็คือโวลต์ที่มัน เหมือนเราไม่ได้ต่อโหลดนะครับ คือโวลต์ standby ของแบตเตอรี่ครับ สำหรับโวลต์ของแบตเตอรี่แต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ว่าจะ ใช้โวลต์เท่าไหร่นะครับ ให้มาดูที่ตารางครับของตัวคู่มือนะครับ ที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้ก็จะมี type แบตเตอรี่นะครับ มีอยู่สี่ชนิดนะครับ ที่เขาบอกมานะครับ อ่าห้าชนิดนะครับ มีลิเธียมด้วยนะครับ ลิเธียมแล้วก็ มีนะครับ อันนี้เขาก็จะเว้นไว้สำหรับลิเธียม เดี๋ยวมาดูตารางง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราดูระบบ สิบสอง อยู่นะครับ ว่าเราใช้แบตเตอรี่แบบไหนนะครับ สำหรับแบตเตอรี่น้ำนะครับ ก็จะมี ช่องนี้นะครับ เราดูช่องตัวนี้ก็ได้ครับ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ ช่องที่สองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าโวลต์ลอยของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือโวลต์ที่มัน อ่าแบตเตอรี่มันเต็มปกตินะครับ ก็คือเหมือนโวลต์ standby นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ให้เราตั้งอยู่ที่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ อันนี้เขาก็ตั้ง standard มาจากโรงงานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปนะครับ ดี ศูนย์ สอง นะครับ ดี ศูนย์ สอง เนี่ยเป็นโวลต์สำหรับไว้ชาร์จนะครับ ก็คือ แบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วตัดนะครับผม ดี ศูนย์ สอง จำไว้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่เราใช้ชนิดไหนนะครับ แล้วก็โวลต์เท่าไหร่นะครับ ในการตัดเต็มนะครับ อันนี้สำคัญเลยครับ เพราะว่าแบตจะบวมไม่บวมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ดี ศูนย์ สอง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราใช้ระบบ สิบสอง นะครับ ก็คืออ่าดูช่องแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโวลต์ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้ สิบสี่จุดห้า นะครับ ก็คือเผื่อไว้จุดหนึ่งครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆ แล้วก็โหมดต่อไปนะครับ ดี ศูนย์ สาม นะครับ ตัวนี้เป็นโวลต์ของ Output ครับโหลดนะครับผม เพื่อนๆไม่งงนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับ เป็นโวลต์ของ Output Load นะครับ หมายความว่า เราใช้โหลดไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่ากลางคืนเราเปิดไฟไว้นะครับ แล้วแบตเตอรี่เราโวลต์มันจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราสามารถตั้งได้นะครับ สมมติว่าเราตั้งไว้ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เราต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ Output ตัวนี้จะตัดการทำงานไม่ให้โหลดออกใช้งานนะครับ ก็คือ save ไม่ให้แบตเตอรี่เราโวลต์ตกเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าโวลต์ตกเยอะเนี่ย ก็จะมีผลเกี่ยวกับแบตเตอรี่เรานะครับ มันก็จะทำให้แบตเตอรี่เราเสื่อมได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับผมสำหรับเราใช้โหลดตัวนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะต่อเพิ่มอินเวอร์เตอร์นะครับ จากแบตเตอรี่ใช้งานนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ดี ศูนย์ สี่ นะครับ ดี ศูนย์ สี่ ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ดี ศูนย์ สี่ จะสามารถตั้งไว้ที่ ให้กด enter ทีนะครับ เวลาเราจะตั้งนะครับ มันจะมีตั้งได้ ศูนย์ หนึ่ง กับ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ได้แค่ สอง ค่านะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ มันจะมีผลเกี่ยวกับ ดี ศูนย์ สอง นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวร้อนเราย้อนกลับไปที่ ดี ศูนย์ สอง นะครับ ดี ศูนย์สอง นะครับ ก็คือโวลต์ในการตัดชาร์จนะครับ สมมุติเราตั้งไว้ที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ การทำงานมันจะตัดแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ทำการคายประจุนะครับ ไปที่ ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตกลงมาเหลือ สิบสามจุดแปด นะครับ ก็คือโวลต์ standby นะครับ ตัวนี้ของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือโวลต์ของระดับโวลต์ของไฟเลี้ยงของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานลงมาที่ สิบสามจุดแปด นะครับ เพื่อ standby โวลต์ไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งไปที่ ดี ศูนย์สี่ นะครับ ให้อยู่ที่ หนึ่ง นะครับ จำไว้นะเพื่อน หนึ่ง นะครับ แล้วเรากลับไปดูที่ ดี ศูนย์สอง นะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ หนึ่ง นะครับ การทำงานของ ดี ศูนย์สอง นะครับ จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า โวลต์คงที่นะครับ เราจะตั้งไว้กี่โวลต์ก็ช่างนะครับ แบตเตอรี่เราจะอยู่ที่ High โวลต์ตลอดนะครับ ก็คือ อ่าที่เราตั้งการชาร์จสูงสุดไว้นะครับ ก็หมายความว่าแบตแบตเตอรี่เราจะไม่มีสิทธิ์คายประจุนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้โหลดเกินนะครับ การดึงมาใช้นะครับ ก็คือมันจะ high ตลอดนะครับสำหรับการตั้งค่านี้ไว้นะครับ จะมีผลเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ในการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดมันสูงตลอดนะครับ มันก็ไม่ดีนะครับทำเหมือนเราทำงานชาร์จเต็มร้อยนะครับ ไม่มีการดาวคายประจุออกมานะครับ การทำงานแบบนี้ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับ ผมจึงแนะนำให้เพื่อนๆ ตั้ง ดี ศูนย์สี่ อยู่ที่ อ่า ศูนย์นะครับผม
Duh.
แล้วก็ Enter อีกทีนะครับ วิธีตั้งนะครับง่ายๆก็คือกด Enter ทีนะครับ แล้วก็เราทำการปรับตั้งนะครับ เราตั้งค่าเสร็จเราก็กดสีส้มนะครับนี่ครับ มันก็จะหยุด แล้วเราก็เลื่อนโหมดต่อไปด้วยนะครับ เราก็ตั้งไว้ที่ ดี ศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เรา อ่า ลงมาถึง สิบสามจุดแปด Standby นะครับ ระหว่างที่เรา charger นะครับ ก็จะทำให้แบตเตอรี่เรามีการสวิง อ่า ชาร์จสูงสุดนะครับ charger ตัดแล้วก็มีการคายประจุบ้างนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เราสามารถเพิ่มอายุการใช้งานครับ ให้ยืนยาวนะครับ ยิ่งเป็นลิเธียมด้วยก็ยิ่งสำคัญนะครับ เราต้องคำนวณโวลต์ให้ตรงนะครับ ว่าเราใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีวิธีตั้งค่าเพื่อนๆไหมฝากนะครับ ว่าเราใช้งานแล้วเราจะตั้งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วัดกระแสให้ดูนะครับว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับ อันนี้ก็ test ก่อนนะครับ ชั่วคราวก่อน เราไปที่โปรแกรมนะครับ หลังจากเราตั้งเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆ off แบตเตอรี่ครับ คือถอดขั้วแบตเตอรี่ออกหนึ่งครั้งนะครับ หรือสับเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แต่เพื่อนๆระวังนะครับ ถ้าเพื่อนๆต่อแผงอยู่อย่างนี้นะครับ ต้องเอาสับแผงลงก่อนทุกครั้งนะครับ ย้ำเลยนะครับ ให้สับไฟจากแผงออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยถอดแบตเตอรี่นะครับ หลังจากเราตั้งค่าเสร็จนะครับ เราก็ทำการ off เบรกเกอร์นะครับของ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ on อีกครั้งนะครับ ค่ามันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับการเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ เราก็ให้ทำการเราต้อง on แบตเตอรี่ ใช้งานก่อนนะครับ จ่ายไฟเข้าแบตเตอรี่เข้ามาก่อนนะครับ ที่ตัว charger แล้วค่อย สับเบรกเกอร์ของแผงเข้ามาชาร์จนะครับ ทุกครั้งนะครับ ให้เพื่อนจำไว้นะครับ เพราะว่าการเอาแบตเตอรี่เข้ามาก่อนนะครับ ก็จะทำให้ตัว charger รู้ว่าระบบที่เราใช้นะครับ เป็นระบบอะไรนะครับ เป็น สิบสอง หรือระบบ ยี่สิบสี่ หรือ สี่สิบแปด หรือ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้กับการตั้งค่า Charger Controller นะครับ ยี่ห้อ PowMr นะครับ ก็ มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหลังจากการใช้งานนะครับ เรามา test กันอีกทีนะครับ ว่ามันโอเคไหมครับสำหรับกระแสเข้าและก็กระแสออกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Power My Solar Cell ด้วยนะครับ จะได้นำคลิปดีๆมาฝากกันอีกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามนะครับ ก็จะรู้ step การทำงาน จากต่อแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ดูก็ติดตามก็สามารถกลับไปคิดดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ว่าเราใช้ระบบพื้นฐานมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อน step ขึ้นมาสูงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ก็จะทำให้เพื่อนๆ เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นระบบไฟฟ้าเลยก็สามารถจะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ศึกษาการใช้งานจริงนะครับ จะได้นำความรู้ไปใช้ใน การใช้พลังงานฟรีนะครับ สวัสดีครับ